การซ้อมรบประจำปีของกองกำลังนิวเคลียร์ประจำกองทัพรัสเซียเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมายิ่งเติมเชื้อไฟให้ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกทวีความรุนแรงมากขึ้น ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในสมรภูมิยูเครน
Порядок проведения тренировки доложит начальник генерального штаба
เซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซีย
генерал армии Герасимов Сергей Васильевич.
ระบุว่าการ ซ้อมโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์
Ракетная подводная лодка стратегического назначения Северного флота «Тула».
ขนาดใหญ่ของ กองทัพ มีเป้าหมายเพื่อเตรียมรับมือและตอบโต้การโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์จากศัตรู
Of setbacks in its war against Ukraine.
ความเป็น ไปได้ในการใช้อาวุธ นิวเคลียร์ ถูกจับตามอง
One of the most
อย่าง ใกล้ชิดจากนานาชาติอีกครั้ง หลังจากสำนักข่าว ซี บี เอส รายงานอ้างหน่วยข่าวกรองสหรัฐ ว่าเมื่อเดือนที่แล้วนายทหารระดับสูงของรัสเซียได้หารือกันเกี่ยวกับแนวทางการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในสงครามยูเครนว่าจะใช้อย่างไรและลงมือในช่วงเวลาใด แม้ว่าผู้นำรัสเซียไม่ได้มีส่วนร่วมในการหารือก็ตาม ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาสหรัฐเริ่มมีความกังวลถึงความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ในสงคราม หลังจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประกาศว่าจะทำทุกวิถี ทางในการป้องกันภัยคุกคาม
Развал Советского Союза Запад почувствовал себя победителем и провозгласил дура, его интересы имели право на существование.
บูรณภาพแห่งดินแดนของรัสเซีย แม้ว่าการขู่ ใช้อาวุธ นิวเคลียร์โจมตียูเครนไม่ใช่เรื่องใหม่
Теперь
แต่ความตึงเครียดของสถานการณ์ทำให้เริ่มมีความกังวลมากขึ้น ผู้นำรัสเซียอาจหันมาใช้อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเป็นตัวเปลี่ยนเกมเพื่อให้รอดพ้นจากการเป็นฝ่ายเสียเปรียบหรือหลีกเลี่ยงการพ่ายแพ้ ด้านจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐระบุว่ายังไม่เห็นสัญญาณการเตรียมความพร้อมใช้อาวุธนิวเคลียร์ในยูเครนแต่สหรัฐยังไม่ไว้วางใจกับท่าทีของรัสเซีย สำนักข่าว อาร์ ที สื่อทางการรัสเซียระบุว่าความกังวลเกี่ยวกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์เกิดจากการตีความไปเองโดยสหรัฐและชาติตะวันตก ข้อมูลจากสหพันธ์นักวิทยาศาสตร์อเมริกันชี้ว่ารัสเซียมีอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีในคลังแสง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ลูก อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการโจมตีระยะใกล้จำกัดเฉพาะเป้าหมายในสนามรบเท่านั้น ในขณะที่อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการโจมตีระยะไกล แม้ว่าอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีจะมีขนาดเล็กแต่อาจสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้ ขึ้นอยู่กับขนาดของหัวรบระยะระเบิดเหนือพื้นดินและสภาพแวดล้อมในพื้นที่เป้าหมาย เอกสารหลักนิยมทางทหารเปิดทางให้ผู้นำรัสเซียสามารถใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการป้องกันตนเองได้ในสี่กรณี กรณีที่หนึ่ง เมื่อรัสเซียและพันธมิตรถูกโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธทำลายล้างสูง กรณีที่สอง เมื่อมีข้อมูลว่ารัสเซียและพันธมิตรตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีด้วยขีปนาวุธ กรณีที่สาม เมื่อสถานที่สำคัญของรัฐถูกโจมตีจนบั่นทอนศักยภาพในการตอบโต้ภัยคุกคาม และกรณีสุดท้าย เมื่อรัสเซียถูกโจมตีด้วยอาวุธทั่วไปที่ไม่ใช่อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงหรืออาวุธนิวเคลียร์ จนทำให้การดำรงอยู่ของรัฐตกอยู่ในอันตราย
Патриотически. Что касается русских,
เมื่อสัปดาห์ที่ แล้วผู้นำรัสเซียระบุว่าชาติตะวันตกเป็นฝ่ายหยิบเรื่องอาวุธนิวเคลียร์มาบีบให้พันธมิตรตีตัวออกห่างจากรัสเซีย
все... То есть они стремятся вот к какому-то ядерному инциденту, чтобы возложить ответственность на Россию и значит, раздуть какой-то новый, новый виток с борьбы с Россией, санкции против России и так далее. Но другого смысла я просто не вижу. Провокации с ядерным оружием, нагнетание возможности самого тезиса о возможном применении со стороны России ядерного оружия поставлено именно на, на, используется именно для достижения этих целей. Повлиять на наших друзей, на наших союзников, повлиять на нейтральные государства. Сказать ему, смотрите, какая, кого вы там поддерживаете, какая э, Россия страшная страна, не надо ее больше поддерживать.
หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา ดามิทรี เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีรัสเซีย ระบุว่าหนทางเดียวในการหลีกเลี่ยงไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามบานปลายจนกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์ คือรัสเซียจะต้องเป็นฝ่ายชนะในสงครามครั้งนี้เท่านั้น คำเตือนจากอดีตผู้นำรัสเซียบนสื่อสังคมออนไลน์ สะท้อนให้เห็นว่าภัยคุกคามจากความขัดแย้งทางนิวเคลียร์ยังไม่คลายความรุนแรงลง ในขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนกำลังเดินหน้าเข้าสู่เดือนที่เก้า